ไปซื้อของครับ
ไปซื้อของ
ครับผม
เอาไปโคไปไหน
เอาไปทำครับวันนี้
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปโค ได้ไปโคไปทำครับพี่น้องนะ โคกำลังจะ ขึ้นเทรลเลอร์ เอาไปทำรถเลอร์ครับผมเพราะว่ารถเลอร์มัน รถเลอร์ไม่ดีครับเพราะว่ารถเลอร์วันที่ว่าไปจกตรงนั้นครับผมพอดี รถเลอร์แคเรียนะ รถหายไปคันหนึ่งครับผมพอดีฟ้าเบิ่มให้ย้ายไปโคกพวงครับนะ เอาไปทำที่โคกพวงครับเพราะว่าลานช่างมีโรงกลึงลงไรเนาะมันต้องใช้โรงกลึงครับนะ เดี๋ยวรอเอารถแมคโครขึ้นรอตรงเดฟผ่อนมาก่อนครับนะ ตอนนี้ก็ รอเสียเดฟแป๊บหนึ่งเสียเดฟไปซื้อของ นะพี่น้อง ไปครับ เอาเดินทางครับผม
ครับ
ครับ ช่างกำลัง หาตำแหน่ง
ติดรถตู้ก่อน
ชื่อช่องอะไรครับเนี่ย
เอานู่นจอดนู่น
ชื่อช่องยังครับ
ชาติชายพาลุยครับ
อันนี้จอด อันนี้ไปจอดนู่น
ชาติชายพาลุย
จะได้เวียงได้เวียงบุงกีได้
ครับผม เข้าไปติดตามให้เน็ตนะครับเด้อพี่ ช่าง ชาติชายพาลุย ขออยากโปรโมทด้วยนะครับผมนะ
ชายพาลุยเลย
ครับ อูอะไรครับผม
โอ้บุญมากเซอร์วิสทักครับ
อูวนมาเพอเซอร์วิส
ครับเซอร์วิสทัก
เซอร์วิสทักเนาะ
ครับ
นี่เถ้าแก่ใช่ไหมครับเบอร์เถ้าแก่เองครับเนาะ เบอร์โทรอะไรเถ้าแก่ติดต่อครับผม
0929209239ครับ
โอเคครับผมพี่น้องนะสนใจนะครับผมที่อยากจะทำรถทำเรือต่อน้ำ ได้หมดทุกอย่างใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อได้หมดทุกอย่างครับผมนะ วันนี้ป๋าเบิ้มก็ได้มาใช้บริการอีก คือ นี่ครับอุปกรณ์ที่ป๋าเบิ้มซื้อมานะครับผมนะ เขาเรียกอะไร carrier นี่ผมก็เรียกไม่ถูกพี่น้องนะ
แคเรีย
<laughs> YouTube ก็บางทีก็เรียกพี่เรียกถูกเนาะ นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมช่องชาติชายพาลุยนะครับพี่น้องนะ วันนี้หยุดวิ่งดิน1วันครับพี่น้องป๋าเบิ้มเอารถแมคโครมาเช็คนะครับนะ
แอปแดงนะพี่
นะ
แอปแดงบอก
อันไหนครับ
ช่องนะ
ช่อง
อยู่แอปไหน
ช่องยูทูบเบอร์เลยเนี่ย
YouTube
ครับ พิมพ์เข้าไปช่องชาติชายพาลุยก็เจอแล้ว
ตัวมันขึ้นนี่ มันขึ้น
สนใจก็พี่น้องรถเสียรถอะไรก็
เราเล็ก
อยากจะมาซ่อมรถหรือว่าจะ รถข้าราชการครับผมนี่ก็เป็นรถราชการก็ รถดับเพลิง หรือว่าจะเป็นรถขยะนะครับพี่น้องรถดำ ต่อดำต่ออะไร พี่น้องนะ ช่างก็ระดับฝีมืออาชีพนะ สนใจก็เบอร์โทรท่านก็เถ้าแก่เราก็ทิ้งไว้ให้แล้วเนาะ ครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังหาตำแหน่งที่จะเอา carrier ใส่ครับผมพี่น้องนะ แล้วก็ เชื่อม CO2 ใช่ไหมครับช่าง ช่างบอกช่างจะเชื่อม CO2 ครับเนี่ยกด CO2 นะ พี่น้อง พอดีวันนั้นปลาเบิ้มไปลงจับปลาครับพี่น้องนะลงหาปลาก็เลย ขี้โคลนเยอะไปหน่อยครับพี่น้องนะ เลยโซ่ตกเลย carrier หายอยู่ในบ่อขี้โคลนครับผมหาไม่เจอ นะ เนี่ย carrier ลูกนี้หาย ตัวแพ็ค
อีกลูกนึงทำไงป๋า ฮะ
นู่นนี่
อ๋อ อันนี้นะ
อันนี้แก้ไขใหม่แล้วลูกหนึ่งก็ใส่ใหม่ครับ
อีกลูกนึงหายไปเลยนะ
ลูกหนึ่งหายไปเลยครับอยู่ในขี้โคลนแล้วผมว่า เสียเด็บเกาหาแล้วไม่เจอครับพี่น้องนะอยู่ในขี้โคลนแหละ
แต้มไป
นะแล้วดู
เอาเกายังยังเอาเกาหนึ่ง
ช่างที่ทำยังไงครับพี่น้องนะเรามาดูช่างกันครับผมว่าช่างเราจะ เอายังไงขึ้นยังไงวางตำแหน่งแบบไหนนะครับผมนะ เราต้องดูกันครับผมนะ บิดไปเลยพี่น้องเพราะว่า ก็ประคองชัยไปก่อนเนาะเสียเดียบก็ประคองชัยมาหลายวันอยู่ครับเพราะว่า มีงานวิ่งอยู่ก่อนเพราะว่า ก็ต้องทำงานก่อนนะครับผมลูกค้าเร่งด่วนมาก็ป้าเบิ่มแกก็ให้ทำงานก่อนนะ พอดีวันนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับผมเดี๋ยวโซ่จะตกอีกก็ยากอีกเนาะ เวลามันตกแล้วใส่ยากครับพี่น้องนะ เสียเวลาด้วยครับผมนะ ก็เลยมีเวลาก็มาให้ช่างทำก่อนนะครับผมนะ ถ้าแคเรียตัวนี้ใส่แล้วมันก็โซ่มันก็เข่งนะครับนะ โซ่มันก็จะไม่หย่อน เวลาเราเดินขึ้นรถเทรลเลอร์หรือว่า เดินลงบ่อลงขี้โคลนมันก็จะง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับนะ เราก็ไม่ต้องกลัวโซ่จะตกนะครับถ้าไปอย่างนี้ ต้องระวังอย่างเดียวครับผมนะ ช่างกำลังจะวางตำแหน่งเชื่อมนะครับผมนะ อันนี้เชื่อม CO2 นะครับนะ ตัวเชื่อม CO2 เลย ครับพี่น้องท่านใดที่อยู่ดูอยู่นะครับผม FC นะครับทุกท่านนะครับผม ต้องการหาช่างฝีมือหรือว่าต้องการเชื่อมนะ ทำกระบะต่อดำหรือว่าจะทำรถ เกี่ยวกับงานเชื่อมงานอะไรครับพี่น้องนะทุกอย่าง อยู่ที่หมู่บ้านโคกพวงนะครับนะ ตำบลหนองบุญมากอำเภอหนองบุญมากครับจังหวัดนครราชสีมานะครับผมพี่น้องนะ เบอร์โทรเท่าแก่เราก็ทิ้งไว้ให้แล้วนะครับผมด้านล่างคลิปนะครับพี่น้อง นะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเท่าแก่ถ่ายรีวิวหน่อยนะครับผม นะ รีวิวร้านหน่อยครับผมนะ นี่ครับรถที่มาต่อนะครับผมอันนี้เป็นรถดับเพลิงนะครับนะ รถดับเพลิง นี่เบาๆออกนี่ เสียเด็บจัดใหม่เลยนะครับโอ้ยกโป้หน่อยเสียเด็บยกโป้หน่อยโอ้เสียเด็บ
จอมหมอครับ
ฮะ
จอมหมอครับ
เอาเมาเลย อ๋อ วันนี้ว่าเสียเด็บบอกว่าเดี๋ยววันนี้หยุดก่อนหนึ่งวันเนาะบอกผมหนึ่งก่อนหนึ่งวัน
ครับผม
นะ ขอทำเคลียร์ก่อนครับพี่น้องนะ เพราะว่า เวลาเดินเดี๋ยว <laughs> เสียเด็บไม่ขณะปั่นล้อนะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็ติดขี้โคลนเยอะแยะเลยพี่ว่าเมื่อวานนี้เสียเดียบเราได้ล้างอัดฉีดครับผมพี่น้องนะ รถแมคโครใหม่เอี่ยมเลยครับผมนะเสียเดียบเราก็ เอาเครื่องแรงดันน้ำฉีดจาระบงจาระบีครับพี่น้อง ขี้โคลนเต็มแท็กเลยครับพี่น้องนะเสียเดียบเราก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะ ช่างก็ทำงานสะดวกครับนะเพราะว่า ขี้โคลนอะไรมันก็ไม่มีนะ เนาะ เสียเดียบดินด่วนครับพี่น้องนะสนใจก็เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรเสียเดียบบอกเบอร์โทรหน่อยดิ ต้องการดินลูกรังนะครับเสียเดียบบอกหน่อยครับ
061ครับ
061นะครับ
013
013ครับ
6430ครับ
6430ครับเนาะ
หินทรายครับ
มีดินมีลูกรังนะครับหินทราย นะครับผม
หยุดวันอาทิตย์ครับหินทราย
หินทรายอยู่วันที่ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อโอเคครับผมนะก็พี่น้องท่านใดสนใจครับผมก็สั่งเสียเดียบได้นะครับผมเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับพี่น้องนะ จัดบริการทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานชั่วโมงนะครับหรือว่าจะทำโคกหนองนา หรือว่าจะวิ่งลูกรังบ่อลูกรังนะครับผมพี่น้องหน้าดินใส่สวนนะครับนะ ใส่สวนใส่ป่ามันป่าข้าวโพดนะผมพี่น้องนะ มันตกโลกมันเน่าต้องการหน้าดินใส่สวนหรือว่าต้องการถมที่ยกบ้านพี่น้อง สนใจก็ทักมาได้สอบถามเข้ามาได้ครับผมเบอร์โทรเสียเดฟนะครับพี่น้องนะ ครับแต่ตอนนี้มาดูช่างกันก่อนครับผมว่าจะทำยังไงต่อนะ ช่างก็กำลังขึ้นแม่แรงครับผมพี่น้องดันโซ่ขึ้นครับผม ดันโซ่ดันนี้ขึ้นนะครับ เพราะว่าให้ตัวโซ่มันลอยจากแคเรีย แล้วก็จะหาตำแหน่งวางนะครับ ว่าเราวางเราก็ต้องวางให้มันได้ศูนย์กับตัวโซ่นะครับผมพี่น้องนะ วางให้มันได้ตำแหน่งกันเหมือนฝั่งนู้นครับพี่น้องเราไปดูฝั่งนี้ดู ฝั่งนี้คือมาตรฐานจากโรงงานนะครับผมมาพี่น้อง นี่ ที่ช่างก็ทำมาครับผม
เลียนแบบรุ่น8เนาะ
นะเรียนแบบรุ่น8ใช่ไหมครับนะ
รุ่น8แค่เรียลอยแบบนี้หมดแล้วครับ
อ๋อครับ นี่ครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็คือมาตรฐานของจากโรงงานนะครับเราก็ต้องวางให้มันได้ตำแหน่ง
มาจากน้ำก็เรียก
นะ
หมูมาปุ๋ย นี่แต่หมูนั่นเด็ก ปกติรุ่น11ทำมา หมู ตัวเล็กมาแบบนี้แล้ว
ขาเบิ่มแก่ก็นอนรอครับผมพี่น้องนะ นอนรอ นะ CO2 พี่น้อง เนี่ย การเชื่อม CO2 ครับพี่น้องดูมันไหลครับพี่น้อง เนี่ยนะเรียก CO2 นะ ตู้เชื่อมคนละอย่างครับพี่น้องนี่เขาเรียกเชื่อม CO2 ครับเสียงคนละอย่างนะครับ ทางสมัยเมื่อก่อนเป็นลวดเชื่อม ธรรมดาครับพี่น้องแต่ว่าก็ ลวดเชื่อมหลายมิลนะพี่น้อง เหล็กหนาขนาดนี้ก็ต้องลวดเชื่อมดีครับนะพี่น้องอ่ะแต่ทุกวันนี้มีรุ่นใหม่มาครับผมพี่น้องนะเขาเรียกเชื่อม CO2 ครับพี่น้อง นะ ฟังเสียงรถเชื่อมผมก็ถ่ายดามองตาไม่ได้พี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าตา อันตรายครับผมนะ กล้องจับได้อยู่นะครับผมแต่ว่าผมไม่สามารถไปมองได้ นี่รถตุ๊กชาวไร่
มันเนี่ยเองก็ตก
รถตุ๊กชาวไร่ชาวบ้านเนี่ยครับก็มาทำเหมือนกันครับผมเนาะบ้านแถวนี้นะครับพี่น้องมาโคกวางเรานี่แหละ
นี่คือโฟกัส
เขาก็ไม่รู้ว่ามาทำอะไรนะ รับซ่อมได้ทุกอย่างครับผมพี่น้องนะ ไม่ว่าจะเป็นรถอีแตนรถปิกอัพรถ6 ล้อ10 ล้อแมคโครครับพี่น้อง ทุกอย่างเรียกใช้บริการท่านได้นะผมนะเบอร์ช่างเบอร์โทรอยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวให้ช่างวางตำแหน่งให้เรียบร้อยก่อนเนาะตอนเชื่อมตอนอะไรใส่จะดูอีกทีหนึ่งครับผมโอเคครับ
เดี๋ยวเอาไอ้เคมาเสริม
สั่งเขาคำเนี่ยเลยไหมนะครับ
ใช่
นี่แหละเดี๋ยว
ช่างเปาแล้วครับผมตอนนี้กำลังหา ตำแหน่งวาง
นัก
นี่แหละอย่างนี้แหละเราช่างเอาแม่แรงขึ้นตรง
เดี๋ยว
เอาหน่อยไหมครับ
นี้
เดี๋ยว
เอาหน่อย
เอาไอ้เค ตรงนี้ก็กินได้
นี่แล้วขึ้นตรงนี้เลย
ไหวแม่หน่อย
นู่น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 ตัวนึง
นี่ตรงตัวนี้ก็ได้
อ้าวถอดออกเลย
นี่ดูแม่แรงไม่ค่อยติด
เป็นมรณภาพมันสั่นนิดเดียวผมเอาไว้ช่วย
ตรงนั้น
เดี๋ยวดู
แม่ผมว่าจะเอา ผีมันเองครับ
นั้นไม่ได้
หันไม่ได้
แคบไป
นั่นแหละ เดี๋ยวหน้ากดลงให้สุดก่อนเลยขึ้นเขียวดีกว่า พอแม่แรงมันสั่น เดี๋ยวนี่กด กดมันเลย
ไอ้ไม่เล็ก ไอ้นะ
ไหวไหวครับไหวไหว มันประคองไว้เฉย เพียงแต่มันหักแล้วคุณ
เอาเลย
โอ้ครับทำอย่างนี้ สบายดีเลย เลยเอาลองมันให้สมกันทั้งครับโอเค อ้าว
แรงอยู่ใหญ่กัน ตายชิบหอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาจริงๆนี่แหละ นานละที